ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็มาพบกันในเกมที่มีชื่อว่า Liar Bar ชมรมคนหัวเหลี่ยม เกมนี้ฮะก็จะเป็นเกมแนวแบบเป็นมินิเกมมาเล่นกัน เรียกได้ว่าจับผิดแต่ละคน มี สอง โหมด มีโหมด Dice กับโหมด Deck เราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไง ไปกันเลย
ที่
เอ๊ะ
มาเอาฮะ
เอ้ยเอ้ย
นี่นี่นี่กูโชว์เลยกูโชว์
อืม
skill ไอ้น้อย
โชว์เลย แล้วต้องทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันให้อ๋อ
เอ่อหก king หก queen
หก king หก queen แล้วอะไรวะ
โจ๊กเกอร์สองมีจะมีโจ๊กเกอร์แค่สองอัน
เอส
เอ็ด
เอ็ดนี่คือไพ่เลย
ไม่รู้ดิ Space เฮ้ย
ไพ่อะไรไพ่อะไรวะ
เฮ้ยเจ้ามือ เล่นยังไงวะเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ยกูงง
โอ้ ของกดซ้ายอ๋อกดซ้ายต้องเริ่มก่อนหรือเปล่า
ใช่กดซ้ายน่าจะต้องเริ่มก่อนกดซ้ายเรากด
ส่งมาสิว่าเจ้าหมา
One Ace.
ไพ่อะไร เอ็ดเหรอ ไพ่เอ็ดเหรอ
วางเองดิวะ
เดี๋ยวตาโพสติตาโพสติตามมึง
One ace.
จริงหรือเปล่าเหมือนขี้โม้เปล่า ฮะ
ฟังเองดิวะ
อืมอืมฟังเองนะฟังดีๆนะอืมขอดูการ์ดหน่อยอืม
Liar.
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไม่มีกูไม่มีกูไม่มี
เอ้า
บอกว่ากูโกหกอย่างนั้นเหรอ
เออ
สัตว์
เอ้ามึงมึงหาว่ามึงหาว่าโพสติโกหกงั้นเหรอ
อืม อืม
โพสติขอโทษ
หาว่ากูโกหกเหรอ
ว่า
เออไอ้น้องเฮ้ย
ไม่มีเว้ย
เออโอเค
ไม่มีเว้ย
โชคดีไปนะ
คนบ้าอะไรโชคร้ายขนาดนั้นคนบ้าอะไรโชคร้ายขนาดนั้น
อ๋ออ๋อกูเคยกูเริ่มเข้าใจแล้ว
Queen Table
อืม
ไว้วะ
แบบแบบ วางไงวะ ทำไมกูวางไม่ได้อ่ะ
One queen.
มึงต้องกด select ก่อน
กูเลือกแล้วนะ
อืม
อืม
อืมกดซ้าย
อืม
อืม เลือกมาสิ
กูวางกูวางการ์ดอะไรไปนะ
จะรู้เหรออืม
ไม่อันนี้มึงต้องรู้กันเว้ยว่ากูวางลงการ์ด
อืม
ไม่
อะไรกันอ่ะ
มันไม่ มันคือระบบเกมมันอย่างงี้ภู
คือ
มันจะให้
ประมาณแบบว่า
ใช่ มันจะขึ้นมาเลยว่า
มันอ่ะเมื่อกี้อ่ะมันแรกๆอ่ะมันมันให้ลง
มึงต้องวางการ์ดอะไร
queen ใช่ป่ะ
เออ
แล้วตอนนี้พวกกูอ่ะอยากลง queen ก็ได้ไม่ลง queen ก็ได้แล้วถ้า
ใช่ แล้วแต่
อ๋อรู้
มึงคิดว่า
อ่า
คือแล้วมึงก็แค่ต้องจับผิดพวกกู
อ่า ใช่
อ่า
ประมาณนั้น
อืม เข้าใจไหม stupid นี่ล่ะอะไรวะ
One queen. Liar.
เฮ้ย
กูกดผิดไอ้เหี้ยกูไม่ได้
เอ๊ะ
<laughs> หาว่ากูโกหกอีกแล้วอย่างนั้นเหรอไอ้สัตว์นี่
กดเอ็กสัตว์ กูไม่กูไม่ได้กดเอ็กกูจะว่าง
เอาดิยิงเองดิ ยิงเองดิมึงยิงเองดิ
กูจะว่าง
ยิงเองดิ
<laughs> เจอไปดิวะ สมแล้วจริง
อย่า
Just another scarf with a collection.
เฮ้ยทำไมกูแหลกอ่ะ
ลาก่อนไอ้ภู
เอ้
สัตว์เอ
ย
เอ้ยไอหมูอ้วน
้ นี่โชคดีใช้ได้นะเนี่ยไอ้หมอนี่นะ
เอะ
<laughs> ไอ้นี่ชอบหาว่ากูกูโกหก
กูไม่ได้ตั้งใจจะวางไอ้สัตว์เอ้ย
หาตลอดเลยไอ้นี่
ไหนดูดิ อุ้ย
อีคือวางการ์ดใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ามึงต้องกด select ก่อนไง space ไง
มึงต้องเลือกการ์ดก่อนก็คือ เอ ดี อ่ะกด เอ ดีเพื่อ
One
อ่าอ่า
ให้เลือก
ace.
โอเคโอเคโอเค
การ์ดก่อน
One ace.
One ace.
เฮ้เฮ้
ไม่เชื่อ
<laughs> ไอ้หมูแม่งไม่เชื่อตลอดเลย
เฮ้ยเชื่อกูดิวะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่เคยเชื่อกูเลย
เอปะ ไม่ใช่เอแล้วเอแล้ว
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
Just another scarf with a collection.
ถ้าเป็นการ์ดจ็อกเกอร์มันคือเป็นอย่างนี้เองเหรอวะ
อ๋อโจ๊กเกอร์คืออย่าง นี้ไอสัตว์ไม่จริงๆถ้ามัน
Close one.
ไอสัตว์เอ้ย
กูไม่มีเอทนะเมื่อกี้กูวางจ็อกเกอร์
ได้หมด
ใช่ใช่ใช่
ไปแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย
จ็อกเกอร์ก็เป็นได้หมด
มันมันไม่ใช่เอเพราะว่าเอ็ดมันมีแค่สองใบใช่ไหมกูว่าไอ้เหี้ยนี่มันไม่น่ามีไอ้สัตว์
อืม อืมไอ้สารชอบจับผิดกูไอ้เด็กเหี้ยนี่
อันนี้การ์ดอะไรนะตรงกลางอ่ะ
ตอนนี้ตรง ตรงนี้กันเลยนะ
เอ็ดเอ็ดดูซ้ายบนดิมันเขียนไว้อยู่เฮ้ยนี่มัน
One ace.
เอแน่นอนเอแน่นอนเอแน่นอนอันนี้เอแน่นอนเชื่อกูเหอะ
โง่คงที่ กูซ้ายมันพูดอย่างเงี้ยน่าเชื่อถือมากเลยนะกูซ้ายเชื่อมันเถอะ
Liar.
ไอ้กูซ้าย
<laughs>
สี่นัด
หัวเราะเหรอ
ลาก่อน ไอ้หมูอ้วน
Bring it on.
อย่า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 
ไอ้สัตว์ไอ้
โอ้ยเว้ย
มันมึงจะโชคไม่ดีไปตลอดหรอนะรู้ไหมไอ้อะ
มึงไม่เชื่อกูว่ากูใช่
กูไม่เชื่อเว้ยมึงมึงเป็นคน
มัน reset
คิงว่ะ
สอบ
กระสุนป้าถ้าเกิดว่าเรายิงยิงไม่โดน
ไม่
มัน reset
ไม่เดินนะ
นัดที่หกมึงตายแน่นอน
เนี่ยบนหัวมึงอะ
โอเค
บนหัวมึงสี่ทับหกแล้วเนี่ย
กูตายแน่ กูตายแน่
Wow.
อะไรนะ
แม่
อย่าดีวะ
วางดิใครต้องวางอ่ะ วางดิวะ มึงอ่ะ
จริงแน่นอนขอสาบานด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย
King.
อันนี้น่าเชื่อถือมาก
นั่นแหละ
บอกเลยว่าอันนี้น่าเชื่อถือมากๆเลย
อ่าอันนี้น่าเชื่อถือ เอาเป็นว่าขอเชื่อก็แล้วกัน
One king.
One king.
เฮ้ยไม่ challenge หน่อยเหรอไอ้เหี้ยโอ้สี่มึงเชื่อใจของมันเกินไปว่ะ
กูดิ บอกเลยว่า
One king.
กูเชื่อใจกูสาย
เชื่อใจกูได้แน่นอนอันเนี้ยฮะ ถ้ามึงไม่เชื่อใจกูก็ไม่ต้องไปเชื่อใจใครละ
One king.
ซ้ายครับ
Liar.
ไงกูสายโกหก
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
โดนแล้ว ปัง
ถ้าเลือกที่จะไม่วางได้ไหม
ถุย
ถ้าเลือกที่จะไม่วางได้ไหม
Luck's still on my side.
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องวางเลยเหรอ
ต้องวาง อืมต้องวางยังไงก็ต้องวาง
ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน
เอ็ดป่ะ
อืมสุดก้อยแน่
กลัวกูก็กลัว
กูเริ่มก่อนใครใครที่โดนมันต้องเริ่มก่อน
One ace.
กูจำไม่ได้ว่ามันมีไพ่อะไรบ้างนะแต่กี้
One ace.
อืม
กูไอ้แค่นี้ไม่ใช่แน่นอนแต่กูไม่อยากเอาชีวิตกูไปเสี่ยงไม่นี่ไม่ใช่แน่นอนไอ้พอซี่นะกูบอกแล้วกัน
มีพิรุธ มีพิรุธ
เฮ้ยทำไมไม่เชื่อกูวะ
มีพิรุธ
Liar.
ไม่เชื่อแล้วกันเนี่ย
เฮ้ยทำไมไม่เชื่อกูวะ
พิรุธ
กูไม่เชื่อไอ้สัส กูไม่เชื่อมึงอย่างนี้
<laughs>
ถ้ามึงตายนัดแรกนี่มึงจะหา
Ain't the first time I've stared down death.
ว่าไง
ไม่มีทางหรอกนะ
Oh!
อืม
อืม
easy ว่ะ ไอ้กูเริ่มก่อนนะวะ
ไม่ไม่ก็จูเริ่มก่อนใครใครที่โดนอันนี้เริ่มก่อน
น่าสนใจมาก
อืม
อ้ยน่าสนใจน่าสนใจน่า
น่าสนใจ
พูดเหมือนกันทำไมวะ
สนใจ
ใจใจ
Two aces.
เฮ้ยสองใบเลยเหรอเฮ้ย
ส่งไม่ได้เหรอ
อืม กล้าปะล่ะ เชื่อใจปะล่ะ
อืมเชื่อใจแล้วกัน
สองใบนี่มันสองนัดหรือเปล่า
ไม่รู้
What the fuck
กดเลือกเซฟปลาเอง
One ace.
เชื่อกูนะกดซ้ายนะ
อย่าไปเชื่อมันกดซ้ายคนอย่างมันอะไม่น่าเชื่อถือสุดแล้ว ดูหน้าตามันก็รู้แล้วว่าไม่น่าเชื่อ
เชื่อกูดิ
One ace.
ถือ เฮ้ยซ้าย
เอ้ยมันไม่ใช่เล่นกูวะ
เอานะชิวๆสนุกสนุกบ้างดิ
One ace.
เอ้ยชิวๆเสียงอ่ะเสียงอ่ะ
วะ
อืม
สนุกสนุกบ้างสิวะ
Liar.
เฮ้ยทำไมไม่เชื่อใจกูเลยวะฮะ
ไอ้ ไอ้กูไม่
ทำไมไม่เชื่อ
แล้วทำไมรอบแรก
กูไม่จะพูด
ใจกูวะ
มึงลงสองใบได้เหรอ กูตายกูตายกูตายแน่เลยกูตายแน่เลย
Just another scar from collection.
ลาก่อน
อย่าอย่า
โอเค
ไอ้เชี่ยโคตรตกใจเลย
ดูหน้ามันดิ
ตกใจอ่ะ
เอาแล้วก็แซะ
หน้ามัน หน้ามันโคตรตลกเลยเฮีย
อืม
กูสะดุ้ง
อืม
อืม น่าสนใจใช้ได้เลยนะ
Three aces.
โอ้ย
That's brave.
อืม
Or foolish.
ใช่ใช่ เดี๋ยวแค่สองคนต้องก็กล้าหน่อยเว้ย
One ace.
อืม
ก็กล้าเข้าไว้ก็กล้าเข้าไว้
One ace.
One ace.
กูกูดูกูสามารถดูพวกมึงได้ด้วยว่าตอนเนี้ยว่าใครโกหกไม่โกหกกูสามารถพูดได้
Liar!
นี่แขวะไอ้เหี้ยไอ้โจ๊กเกอร์
อืม เจอไปโจ๊กเกอร์ ปัง
Let's see if luck's still on my side.
เขวย
อื
Huh.
ม แค่นี้
อืมโชคดีไปนะก็สาย
เอ้ยเกินไปกดซ้ายแค่นี้เลยเหรอ
แค่ เนี่ย แค่นี้
แค่นี้วะใส่ต้องเข้ม
อย่าลืมป่าทัวกูไปไหว้เจ้าด้วยนะ
ๆ ได้ดิวะเดี๋ยวกูเอามึงไว้แบบกวนอูนะโอเคปะ
One queen.
Liar.
ไม่เชื่อ
ไม่เงย เฮ้ยกูมีการ์ดดีๆตั้งเยอะแต่ไปกูไม่ มองวางไม่
Let's see if luck's still on my
ลงวะ
ลาก่อนก็สาย
side.
ไม่ละ
ข่วยเอ้ย อืม
กูกูโคตรอนาถกับไอ้หมูที่ตายอยู่ข้างๆวะเฮ้ย
อืม
ไอ้เหี้ย
กูจะอ้วกแตก
<laughs> ไหนดูดิ อืม น่าสนใจ
One king.
อืม แบบนี้นี่เอง
มันก็แค่เหมือนเล่น
One king.
มันเหมือนเล่นอันเนี้ย
Liar!
เหมือนเหมือนเล่นอูโน่
ไอ้เอาทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้อ่านง่ายยังเลยนะก็ซัก
กูสร้างทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย
Let's see if luck's still on my side.
คุย
รอบนี้มันไปแน่ตีมันน่าจะตามกูมาแล้วรอบนั้น
หน้าสุดท้ายละ หน้าสุดท้ายละไอ้เหี้ย เป็นหน้าสุดท้ายละ
น่าจะห้าสิบห้าสิบนะนัดสุดท้ายอะกูคิดว่า
อืม
นัดแรกๆอ่ะน่าจะเปอร์เซ็นต์ที่จะตายมันน่าจะน้อย
ตานี้แหละก็ซะ
One ace.
อืมอย่างนี้นี่เอง
One ace.
Two aces.
Liar.
อย่าไม่เชื่อ
เอาไปเลย เอาไปเลย
ถ้าอย่างนี้เอาไง
น่าจะขอนัดนัดไอ้เหี้ยคุยเอ้ย
Well, ain't my first rodeo.
ปังคุยเอ้ย
Two.
แม่งเอ้ย
แม่
แล้วทำไมต้องเป็นกูที่วางการ์ดผ่านตลอดเลยวะเนี่ย
กูต่อสู้เป็นกูซ้ายงั้นเหรอก็หวานหมูใช้ได้เหมือนกันนะ
One ace.
One ace.
อืม อื
One ace.
ม เฮ้ยกูซ้าย ไม่แคร์เลยเหรอหืม
ไม่แคร์แคร์ทำบ้าอะไร
One ace.
เฮ้ย
One ace.
ลงหมดแล้วอยากกดเลยนะ
One ace.
แม่งทำไมรู้สึกกดดันจังวะเลยวะ
One ace.
เชี่ยเอ้ย
One ace.
กดดันจังเลยวะ
อ้าวกูซ้ายเออทำไมพุตตี้มึงโดนไปเยอะเลยกูซ้ายนี่หว่าซ้ายมึงทำบ้าอะไรมึงเนี่ย
Liar!
ข้าคือผู้ชนะ
ไอ้เหี้ยไอ้ นี่มันสตูปิดจริงๆเลย
อื
เออ
ม
ไอ้กูไปแล้ว
ลาก่อนกดซ้าย
Let's see if luck's still on my side.
ข้าคือราชา จากนี้พวกมึงก็จำไว้นะว่ากูน่ะเทพแห่งพินอคคิโอเข้าใจไหม
เฮหน้าโคตรตึงอ่ะ
กูเองเฮีย
เดี๋ยวไอสัตว์มีแรงด้วยเหรอ
เออ
จดจำไว้ ไอ้พวกชนชั้นล่างทั้งหลาย ไม่บางทีกูแม่งโคตรโชคดีเลยนะจ็อกเกอร์มาอยู่มือกูสองใบไอ้เหี้ย
เราไม่กูเริ่มก่อน
เนี่ยกูต้องมาเอาดีด้านนี้แล้ววะ
What the fuck
ไปเป็น pro player ไหมไปเป็น pro player ไหม
โปเฮอะไรกว่า
One queen.
ใช่หรือเปล่ามึงอ่ะ
อย่าไปเชื่อนะกูซ่าอ่านง่ายนะมึงก็รู้
กูจะกดผิดแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
กูซ่ากูซ่าขยับหัว
One queen. Liar.
ไม่เชื่อ
เฮ้ยไม่เชื่อได้ไงอ่ะตายแน่มึงอ่ะ
เฮ้ย เขาเรียกว่าเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนไอ้น้อง
จริงๆกูไม่ได้ตั้งใจจะเอา queen นะ กูกดผิด
No bull, just fate.
แล้วมันลงไปเลย
กูไม่ตายหรอกคนอย่างกูน่ะดวงดี
Oh!
โง่
เฮ้ยไอ้เชียนี่
Yes sir เย็ดเคโคลามา ไปกู
<laughs> อ๋อถือว่าใช้ได้ใช้ได้
Two aces.
<coughs>
Liar. โดนได้ไอ้กูซะ
เชื่อไม่ได้อีแบบเนี้ยมันเชื่อไม่ได้สองใบอย่างเงี้ยกูไม่เชื่อ
เสือมากกว่าซ้ายแค่มันซะไอ้ควายเนี่ย
กูไม่เชื่อ
No bull, just fate.
ไอ้กูอ่านให้มึงเยอะแล้วเหรอวะ
Oh!
มึงรู้ไหมรอบนี้กูได้อะไรกูได้ควีนสี่เออกูได้ควีนสามจกสอง ไอ้สัส
ไอ้สัส
What the fuck ควีนสามจกสอง
เออกูได้ควีนสามจกสองอะ
ไอ้เหี้ยงั้นมึงก็รอดหมดทุกอันดี
เอานี่แหละกูกูจะอ่อนให้พวกมึงไม่ได้แล้วนะ
ไม่รอดทุกตา
เอาจริงละไอ้น้อง
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ควีนนี่รอบรอบตะกี้ ตาใครเอาตาพัตตี้
One ace.
Two aces.
อืมกูซ้ายคิดหนักอยู่นะ เฮ้ยอย่าไปเชื่อดิอย่างนั้นอ่ะไอ้เหี้ย
ว่ามัน ว่ามันพูดจริงว่ามันพูดจริงเขาติเชื่อกู
อย่างมันจะปล่อยเอทอะไรสองตัวมึงคิดว่ามันจะปล่อยเอทสองตัวจริงเหรอ
กูกูกูว่ามันจิตวิทยา
มึงคิดว่ามันจะจ่ายจริงเหรอวะ
Liar.
สั่งสอนหน่อยแล้วกัน มึงอะปั่นหัวกูไอ้เหี้ยว่าเห็นไหมกูบอกแล้วมันไม่ใช่ไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงอะปั่นหัวกู กูบอกแล้วมันลงได้ไอ้สัตว์ ว่าฟังกูยังไง
This one's for you, darling.
สัตว์กูจะไม่ฟังเดือ
Close one.
กูรู้ว่ามัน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 ไม่จันลงว่ามันเป็นเอดแน่นอนไอ้เหี้ย
อืมเฮียน่าสนใจใช้ได้ อ่า วันนี้
เอ่อ E เพื่อลงใช่ไหม
Three aces.
ใช่
เอแน่นอน
โอ้โหสามใบเลยไอ้
Hope that pays off.
เหี้ย
Liar.
สามใบเลย
สั่งสอนกูทีดิสั่งสอนกูทีดิ
สามใบเลย
สอนกูทีดิ เป็นไงไอสัตว์ฮะกูจากอีกสองการ์ดมึงเอาไปสามการ์ดเลยไอสัตว์ เป็น ไง
Guess who wins?
เป็นไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเจอกูไอ้เดย์ไอ้ดังในกูเองอะ
Oh!
มึงแตกแน่ไอ้สัตว์ เป็นไงไอ้เหี้ยโดนกูตบคืน
เจอกูไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้เหี้ยไอ้พวกกูไม่ขี้โกหกขี้เหลี่ยมกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วตอนนี้เป็นเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย
โอ้ยชิวๆชิวๆ
อื
One ace.
ม
เอ้ยดูการ์ดตัวเองหลายรอบนะคุณสายนะแปลกๆนะเหมือนจะหาเอดมันจะหาเอดไม่ค่อยเจอนะ
Aces.
จริงก็เปล่าจริงก็เปล่า
ไอ้มันจ่ายอย่างงี้กูว่าไม่น่าใช่ละ
ไม่ได้บอกอ่ะ
<laughs> ก็สะใจวะ
งั้นเชื่อใจแล้วกัน
เฮ้ย
One ace. Liar.
มึงรู้ไหมควีนสี่ คิงหนึ่งไอสัตว์กูจะเล่นยังไงไอ้เหี้ย
ว่าละ เจอกู
ไม่ให้กูควีนสี่เลยไอ้สัตว์
กูใส่เห็นด้วยไหม
This one's for you, darling.
ไม่เห็น
ไพ่กูโคตรไพ่กูโคตรกักเลยกูเริ่มมาให้กูควีนสี่คิงหนึ่งอะไอ้กูจะเล่นยังไง
มึงดู
ไอ้สัตว์
มึงดูหน้า
กูจะเล่นยังไงวะไอ้เหี้ย มึงเลยมาให้ไพ่กูซ้ำมาสามสองสามรอบแบบ ไม่ใช่ไพ่ในโต๊ะไอ้เหี้ย
One king.
เฮ้ย กูขอให้พวกมึง challenge กันอยู่นะมึงในใจกูแต่ละรอบแต่ละรอบอะ
One king.
One king.
นัดที่สองก็ไปแล้ว
สัตว์ ไอ้เหี้ย
One king.
เฮ้ยกดสาย
One king.
จะว่ากันไปหรือเปล่าหืม
กูจะหลอกหลอนพวกมึงไอ้สัตว์
One king.
เฮ้ยกดสาย
ขาปะล่ะขาปะล่ะ
เอา
ขาปะล่ะ
อืม เฮ้ยกดสาย
มีมีมีป่าเจ๊มานอนอยู่ข้างหน้าไอ้ควาย
ดูดิ
เหี้ยหัวเราะกูรอได้เดี๋ยวมึงโดนสั่งสอนแน่
แหม
คือลงไพ่เลยวะ
One king.
กดซ้ายเอาเลยกดซ้ายมันขี้โกหก
กดซ้ายจะเชื่อมันเหรอ
Liar.
เฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
มันขี้โกหก แจกูไอ้สัตว์วิญญาณหลอกหลอน
ไอ้เหี้ยนี่
แจกูหลอกหลอนหน่อยแล้วกันก็หาหัวเราะกู
Guess who wins?
กูไม่ตายหรอกไอ้น้อง
ตายได้ตามกูมา
Oh!
เฮ้ยดวงกูโคตรเชี่ยเลยในเชี่ยในไพ่แล้วก็เชี่ยในในปืน
ตัวแม่ อืม อย่างนี้นี่เอง
มันก็ประมาณนี้แหละ
One king.
ฮะ
โอเคเดี๋ยวช่วยพุซซี่หน่อยแล้วกัน
One king.
พุซซี่เหลือสองชีวิต
One king.
ตานะซานะจินาคาริโน
Two kings.
อินาซึมะกันจา
One king.
One king.
Liar.
ไม่เชื่อ
มันโดนแล้วไอ้พุซซี่มันโดนแล้ว
ตานะซานะจินาคาริ
กล้วยไอ้
พุซซี่ไพ่มันเหลือในมือมันเหลือคือโจ๊กเกอร์กับคิงอะ
ไอ้สัตว์เอ้ยกูก็มีโจ๊กเกอร์
Guess who wins?
เฮ้ยเดี๋ยวกูตามไปนะโอเคป่ะ
ตามมาแล้ว
ไอ้โอ้โห
Oh!
ไอ้เหี้ย
ดวงดีจังวะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนัดสุดท้ายขวยเอ้ย
โอ้โห เฮ้ย
มาเดี๋ยวช่วยพุซซี่เต็มที่เลย
อืม
โอ้ยไพ่บ้าเลยนะกูซะ
ไม่รู้แม่งกูปวดหัวแล้ว ตาดาดา
Two aces.
ดาดาดา
Liar.
เฮ้ยคุยเอ้ย ไม่ตัวกูซะ
ทำบ้าอะไรวะไอ้ควาย
คิดเหลือว่าจะใช้สเต็ปอัวได้อะอะคิดเหลือว่าจะใช้สเต็ปอัวได้
ไอ้ควายมันทำบ้าอะไรมึงเนี่ยฮะ
เดี๋ยวกูตามไปไอ้เหี้ยป่าเจ๊กูมาละ
It's me or the bullet.
ดูกู
โอ้ยสัตว์เอ้ย คงไม่ใช่ไพ่อีกแต่ออกไปไปเปลี่ยนเลยเย็ดเคเย็ดเค
เอ้ยดูดูกูสายเก๊กนี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยักไหล่ด้วย
อืม